ประกาศประกาศ มีข่าวดีมาบอกจ้าสำหรับคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพนะครับ ที่มีปัญหาด้านระบบขับถ่ายนะครับ ขับถ่ายยากนะครับพุงป่องนะทุกคนนะ อยากลดหุ่นอยากหุ่นสวยนะทุกคนนะนั่นแหละ ผมเองก็เคยเจอปัญหานั้นเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนนี่พุงโตนะทุกคนนะน้ำหนักเยอะนะทุกคนนะ เคลื่อนตัวยากมากเลยทุกคนเนาะนั่นแหละ ผมก็ใช้ตัวนี้แหละครับ ทุกคนเอามากินมาทานนะครับเนาะไฟเบอร์ดีท็อกนี่นะครับเนาะซึ่งหนึ่งซองเท่ากับผักหนึ่งกิโลนะพี่ๆนะครับเนาะมีอ่าเป็นผักผลไม้รวมนะทุกคนนะกินง่ายนะทุกคนเนาะชงอ่าดื่มกินก่อนนอนนะทุกคนนะหนึ่งซองนะครับเนาะก่อนนอนทุกคนนะตอนเช้าเรานี่จะมีระบบขับถ่ายที่ดีมากเลยทุกคน เมื่อก่อนผมก็กินแบบนี้แหละทุกคนนะกินแล้วก็อ่ากินกันทั้งบ้านเลยนะครับแล้วให้คุณยายกินด้วยนะทุกคนนะคุณยายก็มีปัญหาด้านระบบขับถ่ายนะทุกคนเนาะทำให้อ่าขับถ่ายยากสี่ห้าวันไม่ถ่าย กินยาถ่ายก็ไม่ออกนะครับ คุณยายนะครับเนาะนั่นแหละ ผมก็เอาตัวนี้แหละให้คุณยายกินนะเนาะทั้งให้คุณแม่กินด้วยให้พี่สาวกินด้วยนะทุกคนเนาะ อ่าเพราะว่าตัวเนี้ยมันจะไปช่วยอ่าล้างสารพิษในลำทรงลำไส้นะปรับสมดุลอ่าใน ระบบอ่าภายในของเรานะทุกคนเนาะล้างของเสียนะครับเนาะใครที่ไม่เคยอ่าล้างของเสียออกจากลำทรงลำไส้ไม่เคยดีท็อกลำไส้นะทุกคนเนาะวันนี้นะครับมีข่าวดีมาบอกนะครับ ไม่ขายนะครับเนาะสินค้ามูลค่ากล่องละ สองร้อยสี่สิบ บาท ไม่ขายนะครับ แต่ว่าผมเอามาแจกให้กับพี่ๆฟรีนะทุกคนเนาะลงทะเบียนรับฟรีได้เลยนะทุกคนนะแจกโค้ดฟรีๆนะทุกคนเนาะแถมคูปองเอาไปช้อปปิ้งอีกคนละสามร้อยนะทุกคนนะใครสนใจนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือว่ากดที่หน้าลิงก์โปรไฟล์ทักแชทมาได้เลยครับเนาะด่วนนะครับ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับผม